เอกสารการประชุมเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลอสมกับประธานชมรมอสมเป็นเรื่องสำคัญที่อสสและอสมทุกคนต้องรู้ครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสและอสมที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องครับ เอกสารฉบับนี้สำคัญมากเลยนะครับเป็นการประชุมเจ้าหน้าที่สุขภาพภาคประชาชนจังหวัดและประธานชมรมอสมระดับจังหวัดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Meeting นะครับ เอกสารสำคัญมากเลยนะครับพี่น้องครับรายละเอียด ของฌกสอสมตั้งแต่มกราคม หกสาม จนถึงปัจจุบันสิงหาคม หกห้า นะครับว่ามีสมาชิกกี่คนนะครับและก็ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงข้อบังคับ ที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่บอกว่าให้คู่สมรสอสมสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกพี่น้องสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็มาศึกษารายรายละเอียดได้เลยนะครับพี่น้องครับ น่าสนใจมากจริงๆนะครับเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครแล้วก็วิธีการนะครับต้องทำอย่างไรแล้วก็ต้องประสานรพสตอย่างไรนะครับละเอียดถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ครบ ทุกประเด็นเลยนะครับที่อสสอสมสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอชาตินะครับ จะได้นำคลิปดีๆนำข่าวสารดีๆ ที่มาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารนะครับแล้วมาศึกษากันแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ